กราบสวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ แป๊บหนึ่งนะฮะใส่หูฟังก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะทุกคน มา วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ไวด์แบนดิโต อีกแล้วนะครับผมนะทุกคนนะ ก็ได้ไปแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ ดอกห้าบาทนะ ตอนเมื่อวานนะฮะทุกคน ก็ถอนไปเรียบร้อยครับผมนะ เหลือยี่สิบเก้าบาท ก็ขอเล่นทุนยี่สิบเก้าแล้วกันนะครับผมทุกคน ไป เล่นทุนแบบเบ็ดละบาทนี่แหละทุกคนนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับผมนะ ก็ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสนะครับผมนะ เพราะเราได้ถอนไปแล้วนะฮะทุกคน แต่ตอนเนี้ยที่ผมซีเรียสเน็ตเป็นอะไรเนี่ยครับผม สวยครับ มาดีครับผม โอ้โหยังไงนะครับ คิดว่าคิวจะมาแถวแรก สวยครับผม แบบนี้วายสองตัวการันตีการจ่ายครับ สิบแถวแรกมาหน่อย โอ้โห มาเคอีกเลย เอ้ยช่วยมาเคอีกแล้วนะครับผมนะ สิบไม่มาเลยนะฮะ สวยครับผมมา เออ นะผี มาดีครับ เอแถวแรกมา คิว โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะทุกคน เออ ช่างมันเถอะนะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ มา สวยงามครับ เบ็ดบาทก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> หยอกนะ โอ้ย ดอกนี้สี่บาทห้าสิบนะ เออ เบ็ดบาทก็ตึงเหมือนกันนะครับ เออ มาครับ แบบนี้เต็มกระดานไปดีครับผม โอ้โห สิบสองบาท รู้เรื่องฮะ มาวายสองตัวจ่ายแบบนี้อีก สิบแถวแรกมาครับผม ไหลยาวๆครับผม เบ็ดบาทก็ไหลได้นะ เฮ้ย ไหลไปคูณแปดทุกคนดูดิ แตกว่าเจ็ดสิบหกบาท ถ้าเบ็ดสิบบาทก็เท่ากับว่าเจ็ดร้อยหกสิบนะทุกคนนะ เอาเรื่องจัดเลยขออนุญาตไปเบ็ดสองบาทเลยแล้วกันนะครับผมนะ เฮ้ย ถือว่าจ่ายดีนะ วันนี้ถือว่าจ่ายดีอยู่นะทุกคน โอ้โห มาดิครับผม สวยงามครับ อะไรต่อหรือเปล่า ไหวไหม โอ้โห สุดตีนครับ ไหลก่อนเฮ้ย มาก่อนสิบบาทสิบบาท เฮ้ย อย่าไปสั่น สวยงามครับ มา รู้เรื่องฮะ ดอกนี้ ร้อยสิบหกบาท ไปยาวๆเลยนะครับผมนะ โอ้โห เย้ย เอาหนักเอาจัดเลยว่ะทุกคน สุดตีนนะครับผมนะ ดอกนี้ ร้อยแปดสิบเก้าบาท เบ็ดสองบาทเท่านั้นเองนะ อย่างเอาอ่ะ ไป ขึ้นเบ็ดห้าบาทแล้วทุกคน คือแบบจ่ายเยอะจัดอะ ฟรีเกมไม่ต้องมาก็ได้นะแบบนี้ จ่ายข้างนอกโคตรเยอะนะ เฮ้ย ฟรีเกมเข้าให้เฉยเลยว่ะทุกคน เอ้า มาดีครับผมนะ เข้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมทุกคน ไปลุ้นกันนะว่าจะได้กันเท่าไหร่นะครับผมนะ ในฟรีเกมนะฮะ สวยงามครับ ยิ่งไหลเยอะ ยิ่งจ่ายดีนะ บอกตรงๆนะ ลิง พูดผิดอีกแล้วทุกคนยิ่งไหลเยอะ ยิ่งตัวคูณเยอะนะยิ่งจ่ายแพงนะทุกคนนะ ขออภัยด้วยนะผมนะที่พูดอะไรผิดไปนะ โอ้โห เหลือแปดรอบหมุนนะจ่ายก่อน my friend สวยงามครับเอแถวแรกมา เอแถวแรกอะเฮ้ย มาเถอะนะขอขอสวยงามครับ นะผีจ่ายดอกนี้ห้าร้อยสามสิบสวยงามครับ bet ห้าบาทเท่านั้นเองนะผมนะดูเอาแล้วกันนะฮะ สุดตีนนะครับผมนะส่วนใครที่อยากเล่นอยากตามนะฮะลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ได้เลยนะหรือจะอยู่บนคลิปนะครับผมนะทุกคนนะ ไป หกร้อยกว่าบาทว่ะดอกนี้เอาจัดเลยว่ะ เอาเรื่องนะทุกคนนะทุนไม่เท่าไหร่เองนะทุกคนทุนเหลือไว้แบบเมื่อวานนะทุกคนนะ ก็มาเล่นต่ออะไรอย่างงี้นะผมนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนไม่ได้แย่นะครับทุกคนนะ ดอกนี้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบสามบาทตัวคูณไปสิบสามนะทุกคนนะ แล้วถ้าตัวคูณสามสิบลองคิดภาพดูนะทุกคน แตกทีนึงนี่บอกเลยว่ารางวัลใหญ่ก้อนโตทุกรางวัลนะฮะ สวยงามครับสิบเก้าดอกนี้สิบสี่บาท ไม่ไหลต่อว่ะ มาลุยกันต่อนะฮะ ได้มาเก้าร้อยสิบหกบาท free game รอบนี้ถือว่าคุ้มจัดเลยนะทุกคนนะ ไป bet สามสิบแล้วกันนะครับผมทุกคน เมื่อกี้ bet ห้าบาทจ่ายขนาดนั้นถ้า bet สามสิบจะขนาดไหนนะฮะ มา อืม สวยงามครับวายสองตัวจ่ายดีอยู่เคแถวแรกหรือเปล่าไม่มานะ โอ้โห free game มาทำไมทีละสองตัวเลยเฮ้ยมาสามตัวแบบเมื่อกี้อีกดิ โอ้โห สวยงามครับ เอแถวแรกมาเออ ยังไงต่อกีตาร์ กีตาร์แถวแรกไม่มีเลยนะ สวยครับ เอแถวแรกมาไม่มานะทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น bet เลยแล้วกันนะผมนะถ้าไม่จ่ายนะเออ มา เอา มาจนได้ฮะทุกคน โอเคนะครับผมนะ เอาเรื่องจัดเลยว่ะ คือแบบ คิดว่ามันจะไม่มาแล้วนะครับผมนะ free game นะฮะ bet สี่สิบนะครับผมนะ เมื่อกี้ bet ห้าบาทยังได้เกือบพันสี่สิบจะได้เท่าไหร่มาดูกันครับผมทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เหลือเจ็ดรอบหมุนครับผมนะ โอ้โหไม่จ่ายแบบนี้ เหมือนจะมีแบบเหมือนจะมีแววแล้วว่ะทุกคน กีตาร์มาโอ้โหเหมือนกันหมดทุกอย่างสี่ตัว อือหือ หนักบอกเลยว่าหนักเข้า free game bet สี่สิบจ่ายแค่นี้หนักแล้ว หนักแล้วทุกคน โอ้โห ยังไงก่อนนะครับ รู้เรื่อง bet สี่สิบได้สามร้อย สวยครับมา เออไหลไปครับ อืม bet ห้าสิบแล้วนะทุกคนนะ โอ้เน็ตค้างอีกแล้วทุกคน ยังไงล่ะครับเนี่ยเฮ้ย สวยครับห้าแถว เออ ค้างแล้วให้มันจ่ายแบบนี้หน่อยนะผมนะไป bet ร้อยเลยแล้วกันนะผม สามสิบรอบไหวเปล่า ไหวหรือเปล่าว่ายังไงครับน้องสาวเฮ้ย free game มาครับ free game มาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่ไหล โอ้โห คิดว่า free game จะเข้า bet ร้อย เช็ดแค่ โอ้โหเพิ่งมา ปวดหัวจังเลยวะ เพื่อนไปหมดแล้วเอ้ย โหผมว่าเจ๊งมาแบบเนี้ย ผมว่าได้เจ๊งโอ้โหเกือบไปแล้ว กะจะไม่มีแล้วนะครับผมนะ ถือว่ายัง ยังให้อยู่นะทุกคน มาขอสามพันอีกสักรอบหนึ่งนะ จะได้เลิกนะฮะ ขอแบบช็อตใหญ่ๆนะทุกคน เออมา free game free game ตัวเดียว ขอตัวเดียว ไม่มา อืม พอแล้วแหละนะทุกคนถ้าหมดห้ารอบมันก็พอแล้วทุกคนถ้าไม่มาก็นะ อืมดอกนี้วายสองตัวโอ้โหหนึ่งพันบาทรู้เรื่องครับ ดอกนี้เหมือนฟื้นคืนชีพอะทุกคนโอเคครับผมนะทุกคน น่าจะพอเพียงเท่านี้แล้วแหละกำไรก็เยอะอยู่นะทุกคนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม